สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับช่างต่ายนะครับจากร้าน Smile IT Service ครับวันนี้มารีวิวงานซ่อมจอนะครับจอในตัว MacBook A2251 นะครับตัวนี้ซ่อมจออาการจอลายนะครับ จอจะเป็นแถบๆนะครับ ทั่วจอเลยอันนี้ผมทำการเปลี่ยนตัวแพรจอนะครับ ลักษณะแพรจอก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้มันจะอยู่ใน ส่วนด้านล่างของตัวหน้าจอนะครับผมอันนี้พอผมทำการเปลี่ยนแพรจอก็ภาพกลับมาเปิดติดเหมือนเดิมนะครับจอไม่ลายแล้วก็สามารถใช้งานเครื่องต่อได้นะครับไม่มีปัญหา ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับมีปัญหาอาการแบบเดียวกันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นจอเปิดไม่ติดนะครับจอมืดจอแตกจอลายนะครับก็ลองติดต่อสอบถามมาทางเพจ Smile IT Service นะครับมีบริการรับซ่อมให้นะครับ วันนี้ครับช่างต่ายครับขอตัวลาไปก่อนครับแล้วไว้พบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ